ทุเรียนระยองเป็นไงวะ
ระยองที่ไง
ทุเรียนระยองโหนกมันโหนกหน่อย โหนกโหนกแล้วมันจะแบบพอนิ้วแตะไปมันจะเนื้อแข็งแข็งถ้าเกิดแบบแก่ๆถ้าแก่ๆแล้วแตะไปเนื้อจะเละ แก่แก่แตะไปเนื้อจะเละไงแต่เกิดเป็นแบบอ่อนๆแล้วอ่อนๆเนื้อจะแข็งแข็ง
อ่ะอันนี้
ถ้าเอาลิ้นสัมผัสลงไป
อันนี้ทุเรียนอันนี้ทุเรียนใช่ไหม
มันจะแบบ ทุเรียนดิเรื่องว่าเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ ไอ้ก็ทุเรียนไง
เออก็แค่นั้นแหละ
เออ
อย่ารู้เยอะไอ้สัตว์กูว่าเด็กระยอง
อ่า อำเภออะไรอำเภออะไร
กูว่าคนระยองตัวมึงไอ้สัตว์จะคอยคูพูดภาษาระยองไม่น่าหี
อำเภอเมืองมีกี่ตำบลวะ
อำเภอเมืองเหรอมีอยู่ตำบลเนินพระ ตำบลเชิงเนิน ตำบลทับมา
ถ้ามึงจำไม่หมดแล้วมึงอ่านนะมึงอย่าอยู่ระยองเลย
เออกูไม่อยากรู้แล้วมึงนึกนาน
ไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูนึกทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูสั่งนั่งนึกเพื่อมึงเลยเนี่ย
ไอสัตว์นึกหรือเปิด Google เนี่ย
กูไม่ได้เปิดกูโอ้โหมึงมองกูโบนี่หว่ามึงโกกูก็มี
ไอสัตว์มึงนี่นึกหรือหลับเนี่ยกูแยกไม่ออกเลย
มึงอะโอ้โหใส่ใจกูหน่อยดิเหี้ย
โอเคเอา
กระตุกจิตกูปะเนี่ยแย่จิตเหรอ
ทุเรียนต่อได้เปล่าวะ
แย่จิตเหรอ ฮะ
แย่จิตมันเป็นยังไงวะยายใครหรือเปล่าเนี่ย
แย่จิตมึงคนที่ไหนเนี่ย
กูอะคนทุกที่เนี่ย
ไอ้สัตว์ที่หายแล้ว
มึงเป็นคนที่ระยองที่เดียวใช่ไหมไอสัตว์มึงอะ
กูคนเลยมึงคนเลยปะเนี่ย
ไม่อะ
กูว่าแล้วหน้าเหมือนไม่เหมือนคนเลย
<laughs>
ล็อก
หัวเราะแม่งเสียลุกเลยมึง
กูขำให้ละไอ้เหี้ยมุกเหี้ยไอ้สัตว์
เหมือนแบบพวกใส่สูทกำลังกินข้าวแบบหรูๆไอ้เหี้ยหัวเราะอย่างงี้มันเสียลุกเลยอะ
เออ ใช่เสียงอย่างหล่ออะ
โอเค
เสียลุกเลยอะ
กูมึงมันมึงลืมช็อตนั้นไปได้กูรีใหม่ก็ได้ <laughs> เอาแบบขำผู้เดียว
เออขำแค่นิดเดียว
<laughs> เออเปลี่ยน
แค่ยิ้มมุมปากก็บอกว่า
<laughs> เออทีนี้อันนี้ผู้ดีก็ทำกันใช่ไหมไหนไหนไหนคนเถื่อนถอยสะทุนในหัวเราะได้ให้ แล้วมึงอ่ะ
ฮะ
มึงอ่ะหัวเราะได้
เฮ้ยมึงพูดกูยังไงกูอะนำกูมึงว่ากูนำกูอะไรอ่ะ
นำกูอะไรวะ
กูไอ้สัตว์นำมึงรู้จักแล้วมึงจะร้องโอ้ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ยังไอ้สัตว์ร้องเฮ้ยทำไม
อ๋อ ยังเหรอ มึงนำกูแล้ววะ
กูละเบื่อหมูกระทะอย่าง
ณอยุธยามหามรดก
เดี๋ยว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 มึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมูกระทะอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูได้รอบเดียวแต่เขินกูเขิน
เอารอบเดียวเหรอ่ะเดี๋ยวหมูกระทะอะไรวะ กินบ่อยเหรอหรือยังไง
นะครับ อะไร
บอกเบื่อหมูกระทะกินบ่อยเหรอ
ตลกตลกตลกหมูกระทะไง
อ๋อ เออเขาเล่นกันเยอะแล้วตลกหมูกระทะนี่คืออะไรมีแค่ร้าน
อะไร
ก็เหมือนว่า
หมูกระทะเหรอ
ใช่ใช่ตลกราคาถูกนะตลกโลเกตอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้เหี้ยมึงมองกูโบดว่ะไอ้สัตว์
เอเคตลกโลเกตว่ะ ตลกรถเกตนี่มันเป็นไง
อ๋อมันจะไถหน่อยไถเรียบๆอ่ะ
อืม
มึงดูหัวมึงอ่ะหัวตัวละครมึงอ่ะนั่นแหละจะเรียบๆเหมือนหัวมึงเลย
แล้วก็เอายางมาต่อย เอายางมาต่อยลาดอ่ะ
อ๋อ
ถ้ายางมาตอยล่าจะมีผมหน่อยๆเหมือนไอ้คนเนี้ย
อ้าวแล้วถ้ายางมาตูมอ่ะ
ยางมาตุมก็อร่อยก็แดก
ยางมาตูมประม
อ่
ดิ
าณ 7 นาทียางมาตูม
า
ได้แล้ว
อะไรบ้าง7 นาทีเหี้ยอะไรฮะ7 นาทีก็สุกดิควาย
เดี๋ยวกูทำให้แดกก่อน7 นาที
เอาแบบวันพฤหัสอ่ะพุธเกือบพฤหัสอ่ะ
อ๋อ มีมุกนิดนิดหมูกระทะชัด่
นี อ่ะร้านอื่นได้ไหมกูเบื่อแล้วหมูกระทะ
ๆตลกไงตลก
เฮ้ยเอ้ยมึงทำงานอยู่ตอนเนี้ย
ฮะ
ทำงานอะไรอยู่อ่ะ
มือจับเมาส์อีกมือจับ
ไม่มึงทำงานปะเนี่ยไม่กูจะชวนไปทำงานรายได้ดีนะเว้ย
ทำอะไรวะ
ล้างหีให้ฝรั่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึง
บางทีก็ไม่ล้างบางทีก็แบบบางทีกูล้างให้เขากูไม่อยากเอาตังค์ไอ้เหี้ยประมาณนั้นนะไอ้เหี้ยกูล้างให้ฟรีด้วยไอ้เหี้ย
จริงวะเนี่ย
วันนี้ไอ้กูร้องโอ้ my god โอ้ shit กูว่าเออชิดก็ชิดกูใช้นิ้วกลางตัวล้าง
มึงใช้นิ้วอะไรล้างวะ ที่มีอยู่นิ้วเดียวนะ
ฮะ
ที่มีอยู่นิ้วเดียว
พิการมาเนี่ย <laughs> มึงพิการอย่ามาเนี่ย
นิ้วกลาง
โอ้โหเออ
พิการอย่ามาเนี่ย
ไอ้เหี้ยในพิการโอ้โหสงสารไอ้สัตว์
มีนิ้วเดียว
คนเหี้ยมีนิ้วกลางตัว
จากกูว่าไอ้สัตว์นิ้ว9 นิ้วไอ้สัตว์เดียวกูพิการ
เฮ้ยใครวะเฮ้ยมึงจริงวะเนี่ยตัวจริงวะเนี่ย
และอีกนิ้วหายไปนะ
ของจริง
อันนี้ตัวจริงวะเนี่ย นิ้วเก้านิ้วเหรอตัวจริงวะเนี่ย
กูแบงค์หลองไอ้สัตว์
อะไรนะ
แบงค์หลองรู้จักก็
ฉลองภักดีอะนะ
ไอ้สัตว์มึงเล่นพ่อหัวพ่อเพื่อนเล่นเหรอ
โอเค
พ่อชื่อฉลองไอ้สัตว์
โอเค ที่
อ้าวไอ้เหี้ยไปบอกชื่อพ่อเขาเต้เดี๋ยวก็โดนล้ออะไรไอ้สั้ตว์
ที่เป็นผู กำกับอังกอร์ปะ
โอ้เกิด
พายุฝนคนตลบกบแผ่นดินทันท
โคตรนานอ่ะ รู้จักอังกอร์ด้วย
ี
<laughs> เฮ้ยเจ้าเดียวเหล็กไหลปะเนี่ย
เปียงป้างสว่างสวัยอันตรายไปทุกที
เฮ้ยเหล็กไหลก็ใช่เนี่ย
่
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักอังกอร์รู้จักแต่ระยะ
เฮ้ยทองเก้าก็ได้นี่ทองเก้าเฮ้ย
แกงไม่ตอบไปหนวด
หนังแต่ละเรื่องนี่ผมบอกอายุกันเลย
เฮ้ยทองเก้าเฮ้ยมึงเป็นลูกเขามึงต้องร้องเพลงเป็นทองเก้าเฮ้ยเฮ้ยมึงลูกฉลองอะทองเก้าร้องไงวะ
ทองเนื้อก้าว
เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยมึงลูกไอ้เหี้ยลูกเมียน้อยปะเนี่ย
เฮ้ยมึงพูดดีๆหน่อยไอ้สัตว์
ทำไมวะ
เขาไม่เรียกเมียนะเขาเรียกเมียเสริม
โอเค มึงชื่ออะไรวะเนี่ย
กูชื่อกระทอกตะกิดติง
เฮ้ยตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริงนี่แหละ
มึงอะหลุดกูว่ามึงหลุดเชื่อกูดิมึงหลุด
ไอสัตว์มึงก็ไม่ต่างกับกูเนี่ยไอสัตว์
ว่ามึงหลอน
ชื่อกระทอกสกิด
ส่วนที่กระทอกกับกระทอกตะกิดติง
เอาไอ้เดมึงชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อบอย
เฮ้ยตัวจริงปะเนี่ย
เชี่ย
อยากเรียกบอกแล้วเป็นฟังเป็นคุยได้สัตว์
ตื่นเต้นทุกช็อตเลย
กูไม่กล้าไปไหนแล้ว
ลงมาลงมาเดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวลงมา
เฮ้ยชื่อเบลเหรอ
เดี๋ยวเอาที่อายุลงมาแล้ว
เออกูชื่อเบล
เดี๋ยวแค่เฮ้ย
ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริงอีก
ไอสัตว์แย่งบทกูนี่ แล้วกูจะได้อะไรทีเนี้ย
ฮะเล่นขี้อะไร
เล่น
เอ้ยเบลขอบสนามวะเนี่ย
ตอนนั้น อะไรวะ
ขอบสนามไง
อันนี้กูไม่ทันจริงๆเอ้ามันคืออะไรบอกกูด้วย
ไม่เคยดูเหรอ
ขอบสนามท็อป 10 ไง
โอ
อ๋อเบลขอบส้นามอ๋อคุณนึกว่าขอบถาดไอ้สัตว์
อีเหี้ย เด็ก60มั้ยเนี่ยมึงอะ
อะไรวะ
นายอายุเท่าไหร่นายบอกเด็ก60
เราเหรอ เราเกิดสมัยแบบ ขุนพลทละอินทเดชอะ
รัตนโกสินทร์ตอนต้น อ๋อขุนพันธ์
มันคือใครวะ
ขุนพันธ์มึงยังรู้จักเลยไม่ใช่ขุนพันธ์มึงยังบอกชื่อเขาไม่ถูกเลยยังจะไปอ้างชื่อเขา
<laughs> เขาชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวก็โดน ขุนพันธลักษณ์
นี่เฮ้ยตัวจริงนี่
ราชนี
นี่
ตัวจริงปะเนี่ย
ฮะ
คนที่ทำให้จตุคามบูมไง
อ๋อระเบิดเหรอ โอ้ย
แทงไม่เข้า
เฮ้ยทำไม
แทงไม่เข้าไปยักษ์ไอ้สัตว์เดี๋ยวมือแตก
เงียบไม่เก็ตในมุก
เก็ตอีก มันไม่ใช่สายนี้นี่
กูนี่ยืนตรงเลยอ่ะ
งงไหม
กูยืนตรงไว้อะไรเลยฮะ
มีบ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 
อะไรอะไรไว้อะไรอะไร ถ้ามึงรู้จักกูมึงจะไม่พูดอย่างนี้กับกู
เสียงแอนนี่บ้า
เฮ้ย
ตัวจริงปะเนี่ยไหม
ใครวะ
เนี่ยมึงก็ต้องการจะเล่นตัวจริงวะเนี่ยกูรู้เลยเนี่ยมึงถามใครวะเนี่ย
อ่ะกูเปลี่ยนนะกูเปลี่ยน อ่ะกูเปลี่ยนเอาอ่ะเล่นมาเล่นมา เฮ้ย
เฮ้ย
ไอสัตว์เงียบ
อ้าวไม่เล่นกับมันอะไรเหี้ย
เงียบว่ะสงสัยนึกอยู่ไอสัตว์
ไอ้นี่มันอยู่ได้ปะเนี่ยบอกไอ้สัตว์ด้วยไอ้สัตว์ทำเสียงเบาๆไอ้สัตว์
กูว่ามัน search ชื่อแล้วเนี่ย search ชื่ออยู่แน่เลยว่ะหามุก
Search เหี้ยอะไร
มุก25560
กูนั่งดูคลิปโป๊อยู่ครับ
เย่ ตัวจริงว่ะ อยู่ได้ปะเนี่ยบอกไอ้สัตว์ พูดเบาๆว่าไอ้สัตว์
ไอสัตว์
อยู่ได้จริงแน่เลยเนี่ย
ไอสัตว์ เหี้ย
ขอลายเซ็นนะ
ไอควาย
มึงด่าใคร
กูลองไงเผื่อเขาแบบจำได้อ่ะ
เออเหี้ยกูร้อนตัวเองที่กูรับโทษเอาใหม่
เดี๋ยวกูเตะยอดหน้าเลยเดี๋ยวก่อน
ไอสัตว์มึงรู้จักกูดีมึงพูดคำนี้กับกู
เฮ้ย
ตัวจริงปะเนี่ย
กูอะของจริงเมืองระยองไอสัตว์
เย็ดเค
นอกจากทุเรียนก็กูเนี่ยไอสัตว์ของดีเมืองระยอง
โอ้ย
เป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ ระยองนี่มีดังอยู่สองอย่างอะทุเรียนกับโลงศพ
อะไร
แสดงว่าอีหานี่โลงศพแน่เลยเนี่ย
ไม่คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ไม่มึงมุกหรือตัวเหตุอะไรเนี่ยมึงก็จิตกูไม่ได้สัตว์แย่จิตกู
นี่ นั่นน่ะ เฮ้ยมีคนขำนะโอ้โหเนี่ยของจริงว่ะได้
โอ้โหเอาวะ
เนี่ยมึงเล่นมุกมานี่เล่นมุกให้เขาขำมึงเล่นมาดิ เฮ้ย
บางคนบ้าคุยกันสนุกดี
FC เขาเลย
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อน
เอาก็เดี๋ยวมึงไม่เชื่อกูอีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกเนี้ยกูเล่นตั้งแต่แบบกูยังอยู่ในอนุบาลไหนเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ยังเล่นกันอยู่อีกเหรอเนี่ย
อะไรนะ ว่าไง
อนุบาลนี่กูเปิดแล้วนะพวกเนี้ยแบบกูเปิดแกล้งคนแล้วอะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูลอยหีพังเลยหนีเยี่ยมด่ากูเหรอ
โอเคนะครับผมก็จบแล้วกับคลิปนี้นะครับผมนะถ้าชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปไว้ได้เลยนะครับผมนะผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานใน Facebook กันด้วยแล้วกันนะครับนะฮะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย